ทำไมกลุ่มฮามาสถึงจัดการรถถังของอิสราเอลได้เป็นจำนวนมาก และจรวดรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าจรวดรุ่นนี้เป็นจรวดที่กลุ่มฮามาสผลิตขึ้นมาเอง เรียกว่า yasin นะครับ105 ซึ่งจรวดแบบ yasin 105เนี่ยนะครับก็คือมีต้นแบบการพัฒนามาจาก RPG-7 นั่นเอง ซึ่งที่มาของชื่อ yasin เนี่ยนะครับก็คือตั้งตามชื่อผู้นำกลุ่มนะครับอาเหม็ด yasin ซึ่งถูกสังหารโดยกองทัพอิสราเอล ซึ่งการทำงานของจรวด RPG เวอร์ชันฮามาสหรือ yasin เนี่ยจะมี 2 กลไกหลักที่น่าสนใจนะครับ กลไกแรกจะเป็นกลไกจุดระเบิดตัวแรกนะครับที่อยู่บริเวณส่วนปลาย ซึ่งกลไกนี้จะเห็นได้เลยว่าเมื่อยิงไปกระทบรถถังหรือกำแพงนะครับมันจะทำการจุดระเบิดก่อนทำให้กำแพงหรือรถถังเนี่ยทะลุส่วนหนึ่งและหลังจากนั้นจะมีตัวจุดระเบิดที่2นะครับทำการระเบิดนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มอานุภาพในการทำลายล้างที่ดียิ่งขึ้น และจะเห็นได้เลยจากหลายวิดีโอจะเห็นได้เลยนะครับว่าแม้แต่รถถังเมอร์คาว่าเนี่ยเจอจรวดแบบนี้เข้าไปก็เกิดความเสียหายได้ เนื่องมาจากมีการจุดระเบิด 2 ครั้งนะครับจุดระเบิดครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการทะลุทะลวงเกราะนะครับหรือกำแพง จุดระเบิดครั้งที่ 2 ก็คือเป็นการเพิ่มอานุภาพในการทำลายล้างขึ้นไปอีก ที่สำคัญจรวดแบบนี้สามารถผลิตได้ง่ายราคาถูกนะครับและถึงแม้ว่าจรวดแบบนี้จะยังไม่สามารถทำลายรถถังได้ภายในนัดเดียวนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าเมื่อทำการระดมยิงหลายนัด หรือยิงนัดเดียวและทำการทะลุได้เนี่ยก็จะทำให้รถถังเกิดความเสียหายนะครับเช่นพลขับในรถถังเนี่ยก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าแตกตื่นได้ทำให้เสียขบวนการรบได้นั่นเอง และจะเห็นได้เลยนะครับว่านี่คือจรวดที่ทำให้รถถังอิสราเอลและรถหุ้มเกราะต่างๆนะครับเกิดความเสียหายได้เป็นอย่างมากนั่นเองเพราะผลิตได้ง่ายราคาถูกนะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมกลุ่มฮามาสถึงใช้จรวดแบบนี้ในการสู้อิสราเอล